ครับ หลังจากสร้างดอกกุญแจนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้แล้วนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เสียบกุญแจ บิด on นะครับ สังเกตบนหน้าปัดจอไมล์นะครับ จะมีไฟ แอล อี ดี สีแดงกระพริบแบบนี้นะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้นะครับ เวลาบิดสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ จะไม่มีเสียงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนระบบ immobilizer เรียบร้อยนะครับ success นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนกุญแจรีโมทก็สมบูรณ์นะครับ รีโมททรงแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ทดสอบรีโมทก่อนนะครับ ล็อก กระจกพับเข้าพับออกเหมือนเดิมนะครับ เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจ บิด on สังเกตที่ไฟ แอล อี ดี ตรงกลางจอไมล์นะครับ ดับลงนะแบบนี้สตาร์ทได้เลยนะครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับทำกุญแจรถหายต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ครับ